สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ FC สาวน้อยเป็นแพงครับแมวลามาแล้วครับ ตอนนี้นางยุ่งหางน้ำโจครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาตะไก่ ไอเหลือเฟือครับ
มาขอกินข้าวเขาเจ้าครับพี่น้อง <laughs> หลงทางมาทางนี้
หลงทางมานำหาพอพันกบแม่พันกบ เลยมาพ่ออันนี้บ่นี่ มาพ่องู
มาพองูมาพองูสิง
ชอบเป็นงูแล้วเป็นน้ำไม้แล้ว
คือ เดี๋ยว
เป็ด
โอ้
เป็ดน้อย
ครับ มากับทีมงานครับ
ทีมงานครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อยังก่อน
พยกร
ออกบางอะครับ
เราเบาเอง
ฮะ
ออกบางอะครับ
ก่อนบ้านธาตุเราเป็นคนลิ้นไงเราบอกว่าชัดเรื่องก็เลยบอกจัง้ซี่
โอ พ่อก่อนบ้านธาตุ
นั่นมันก็อดซิลล่า
นั่น กำลังกินเขาพอดีครับพี่น้องครับกอดซิล่านะกับกอดซิล่า โอ้ดีใจครับไอ้ไส้มาหยามหลังจากที่
ออกมาอาบ
ได้ทักทายกัน เคยไปคอมเมนต์อยู่ใน YouTube ช่องไอ้เล่า
ครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ว่าไอ้พันมาทั้งกูสมสารคามมาแวะกินข้าววันผมเด้อ
ครับ
โอกาสดีเลยครับ
มากับว่ามีหยังมาฝากเพิ่นดอกก็เลยโทรมาถามเพิ่นว่ามีหยังกินบ่
โอ้อันนี้
บ่ต้องมาฝากเอาแต่ตัวกับหัวใจ
แอบ
ครับ
เอาแต่ตัวกับหัวใจมาแต่สุดยอดแล้ว นะครับพี่น้องครับ
ฝาก FC บ่าวโจนะเด้อครับเด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่องเหลือเฟือ Channel นำแน่ครับผม
อันนี้ไอ้แหนหมู
มาพอกันมือวันวาเลนไทน์พร้อม
ครับมื้อนี้วัน
โอ้คิดฮอดไอ้ อี๊ต โปงลางไหม
ฮะ
เอาแม่น
โทรหาไอ้แล้วกันไหมวะ
อีดอ่ะ
นี่เด้อ
เราโทรหาไอ้แล้วครับ
ออกอีก
โทรหาเฮ็ดหยังบ้านนี้มันออกจากบ้านเมียน้อยหรอไป
ฮะ
ยินมีเมียน้อยเด้อ
พี่น้องครับ เล่าอันนี้คือไอ้คือออกช่องคนเห็นบ่แม่นหน่อยเด้ ไอ้จะหางานให้ผมเด้อถ้าผมปล่อยคลิปนี้อีออกนี่
เอาบ่ทายบ่ โอ้ย บ่เป็นหยังไผเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันมีแม่น้อย
อีหลีบ่นี่เดี๋ยว
มีแมวหน่อย
มีเมียน้อยมีเมียน้อย
เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวน้องโจที่โทรหา
พูนะ
นี่ กำลังโทรครับสมพงษ์คุณาปฐมนี่ เมืองเล่าศิลาบ่แต่ว่าเราอ่อน2 ชั่วโมงที่แล้วพะเนี่ย
ถามลองเบิ่ง
ผมคือบ่ได้ยินข่าวว่าแต่หรือผู้ได้แบบได้เจ้า
มันสิไปเว้าให้ไผฟังมันสิเว้าให้ไผฟังว่า มันบ่มีอะนะ
เดี๋ยวเด้อ แต่ปล่อยคลิปนี้ออกไป ก็สิบ่มีการนั่นตัวบ่ฟ้องร้องกันตัว
โอ้ยสิมาฟ้องร้องผมอิหยังเนาะ
เคยไปนำกันบ่หมายถึงอ้ายไปนำกันดูบ่
คนก็คน ไปแต่ว่าผมบ่เฮ็ดคือมัน ผมบ่เฮ็ดคือมัน
ที่คุณหูผู้ดี
ครับผมผู้ดี หักครอบครัวตัวผม
ดี
ครับ
ผมก็สิถามแล้วว่าเรามีเมียน้อยอีหลีตินี่ก็สิถามตรงๆเงื่อนละซั่น
ถามเบิ่งดู
ไอ้เราบ่รับว่ะ บ่าย 4 โมงปกติถ้าแม่นนอนก็สิบ่แม่นนะเวลานี้หรือทำงาน นอกจากทำงาน
ยังบ่ทันออกจากห้องอีแตน
หือ มีแบบใดมีหลายนั่นน่ะแบบใดที่ไหนแบบใด
จากฮอดซื้อเมียมันตัว
อีแตนคืออีหยังบ่จำบ่ได้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องลองที่โทรมึงเมื่อกี้โทรบ่รับ กำลังกินกันครับพี่น้องครับนี่ห่วยเห็นบ่ในค่าใจได้บ่นี่ปล่อยได้นะคลิปนี้นะ
ฮะได้ครับ บอกไปโลด บอกไปเลย
บ่มีปัญหาอันบ่
บ่มีปัญหา
เอาโอเค ผมมันนั่งกะทิปล่อย
อืม
โอ้ ผมดีใจน้ำอายอยู่ YouTube โอ้ดินี่ปล่อยคลิปยังว่าคนเมืองยอดเมืองเป็นแสน2 แสน3 แสน4 แสน5 แสน
โอ้ก็ขอบ
บ่
ดีใจน้ำตะกี้เพิ่นเฮ็ดกับลูกไส้ เราก็เฮ็ดกอกๆแก๊กๆไปกับลูกไส้
แม่น
มึงตลอดก็ติดตามตลอดเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
ลูกไส้ละพาเฮ็ดที่แรก
พอกับลูกเราเว้ากัน
ช่องนี้ช่องไอ้เหลือเฟือเนี่ยช่อง YouTube ผมซื้อช่องเหลือเฟือ Channel เนาะ
ครับ
น้องเบส ลูกสาวของสมรักคำสิงห์นี่เป็นคนตั้งให้หลายปีแล้วล่ะ บ้านนี้ หังบ่พากันเฮ็ดต่อ
อ๋อ
เฮ็ดได้อยู่ประมาณจักปีนึงนี่แหละแล้วก็หยุดไปประมาณจัก3 ปี4 ปีแล้วจังมาเริ่มเฮ็ดใหม่ตอนโควิด
มันบ่ตอดบ่ครับ
อันไหนก่อนครับ
มันบ่ตอดบ่
เป็นหยังมันคือยังว่า
คือว่าเฮ็ดต่อ
เฮ็ด ห่วย
ต่อตาย
เจ้าสิร้องเพลงคือเจ้าสิเล่นตลกนี่
ต่อตาย
โอ้ยเนาะ
ว่าอันนี้ก็ตลก
เพิ่นเว้าหยังก็เว้าได้แล้ว
ตลกแต่ซื้อได้นี่
เพลงเพิ่นกำลังมาแรงเพิ่นก็เลยเว้าหยังก็เว้าได้
ผู้เล่นมันผู้นั้นเด้
อ๋อ
อันนี้ก็จะแหลมก็ซื้อตลกก็ซื้อ
ไปผู้เล่นตลกกันผู้นี้
เพิ่นเอาไปกินหมด
อ๋อ
มือแรงนี่สิครับมือแรงแมวล่าสิจัดรายการแมวไอ้ว่างบ่มือแรง
มื้อแลงมางานวันเกิดเขาเจ้าอยู่ในขอนแก่น
โอ้เสียดายเนาะ
แน่มือแรงนี่แมวล่านี่แม็กกี้กำลังเดินทางมาชมฟรีพร้อม
นั่นแล้วอยาก
ฉลอง2 ล้านจบแบบเท่ๆภายใน6 วัน
นี่เราอยากจะอยู่ม่วนนำเขาเจ้าอยู่หน้าฮ้าน
โอ้ม่วงกัก
อิหยังก่อ
หาห้างเนาะ
เอียงก่อน
เอ้งหาห้างเนาะ
เอียงหน้าห้าง
เอิ้งหน้าห้าง
เต้นหน้าฮ้านแล้วเว้าบ่ชัดครับ
โอ
เต้นหน้าฮ้าน
้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ดาราช่องไอเลยมันมานี่
ครับพูดติดตามขับรถให้
โอ
ข่อย2 เดือน้เนี่ยข่อยรู้จักตำรวจแทบทุกสภ.แล้ว
ขับรถบ่เอาผมฝากกาแฟไอ้น้องเดี๋ยวลูกไส้ไอ้ไหมเดี๋ยวฝาก
น้องมิกมากับลูกไส้นะครับ
มาลูกเดี๋ยวฝากกาแฟเสด็จให้โชเฟอร์ว่าขับรถเดินทางไปใส่มาใส่
ให้เรากินนะ
กาแฟเสด็จ
เจ้ากินกาแฟมันสิได้บ่ละบ่
กาแฟสุขภาพเอาฝากน้ำเด้อ
บ่
ครับ
เป็นไงก่อนนะก่อนเนาะซื้อแล้วเอากาแฟเสด็จ
ครับ ครับผม อาไออาเอออิงก็อึแอง
กาแฟเสด็จ
อาเอเอออิงก็ อาวางนะครับอาโอเอมาไออีครับ
โอ้ย เอาเจ้าเว้ากับเล่าหูเรื่องเจ้าเว้ารถเอา
ถามอีหลี
ลังเทียเห็นผมง่วงๆอ่ะขับรถไปว่าอะว่าอะว่าอะอันอ่อน หัวหน้าอยากนอนบ่ว่าซั่น
อืม
ร้องเพลงให้ฟังบัดนี้
อืม
ร้องเพลงผมฟังเอาร้องเพลงให้นุ่งโจฟังนะฮะเทียได้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอากินไปน้ำ
อ้าวอ้าวเอียกง่ายไอ้อองอ่างปี
อืม
เงื้อไปอายอีโออีงงมาอายอัว นั่นนะครับ
อันนี้แล้วอีหลีบ่แล้ว
เรามันอีหลีก็เป็นคนลิ้นใหญ่ลิ้นคือหมู่เฮาเนี่ยองค์ประกอบคือ32แม่นบ่แต่เรานี่33เด้
อืม
ใต้ลิ้นเราสิมีติ่งอันติ่งดึงลิ้นเราอะไรเอาลิ้นมันก็คือ
อืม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 
เราสิเว้าชัดก็คือออ่าง้
โอ มันสองลิ้น
อืม
กินข้าวแซ่บบ่ก็แอบแอบ
นักวันลองเพลงจูบแบบเท่ๆฟังนะ จูบแบบเท่ๆยางออกรันเบ้ก็มักสองเฮา
โอแอเอเอโออาโอเอองอะองเรา
เจ้าสิให้เราลง TikTok บ่นี่
ผมยังไงผมเบอร์บอครับ
ได้ เวอร์ชันลง TikTok ได้เลย
จน
ไอ้บอครับ
ได้เดี๋ยวเสียลง TikTok เลย
มื้อนั้ นผมนั่งหัวขวน อยู่เถียงนาน่ะอยู่กรุงเทพนั่นล่ะ ผมก็หาแตะกวดเถียงนาอยู่เนาะ บัดนี้มันมีตู้ลำโพงเพิ่นสิร้องคาราโอเกะอันนี้ตัวหนังสือเพิ่นก็บ่เก่งอ่านหนังสือบ่ค่อยเก่งปานใดบ่คือบอกง่ายคล้ายๆอ่านบ่ออกแหละ
เรื่องของเรียน
แต่ ก็เขาบ่เขาอ่านบ่ออกบัดนี้ก็เลยสิร้องคาราโอเกะก็เลยกดแล้วก็เว้าเอาน่ะนะ
เออ
อ่า
เพิ่นสิร้องกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
เออ
กดปั๊บก็เอาแองแองอิงอาเอาเอะ
<laughs>
สักพักมันขึ้นอีหยังบุญมันน้องมาลงละไปเพะสเปะอีหยังบุญโอ้ยอ่างเอ้ยอ่างเอ้ยอ่างเอ้ยเอาแองแองอิงอ่างเอะ ลองให้เราเว้าลงที่เอาโทรศัพท์ให้เราเว้าลงที่ว่าลองให้เราเว้าดูเอากระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งคาราโอเกะมันสิ
อืมเออให้มันค้นหาไอโฟน
แต่
ว่ามันสิขึ้นอีหยัง
ระบบ
ผู้เขาส่งมาจากเขาที่ส่งยังไงเนาะ
โอ้ยขึ้นฮอดเพลงจีนเพลงฝรั่งเพลง
เออ
ผมก็ทราบเต็มเลย
เอาเพลงจบแบบเท่ๆกันเลยเอาค้นหาเพลงจบแบบเท่ๆเอานี่ตอนนี้2
ลองบอก
ล้านวิวเนี่ยเอา
แอะองแอะแอะเอเอ
ขึ้นเนี่ย
แม่มหลานเจ็ดเท่วนะโอ้ย
นี่ยังก็
หลานเจ็ดเท่วนะ
เอาไหมเอาให้มันขึ้นเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้มัน
โอ้ยข่อยเลยสิแก้วฮอนสีฟุ้ง
เพลงซื้อเพลงหยังก็
ถ้ามันขึ้น
จบแบบเท่ๆ
เอาไหมเด้อชัดๆเดี๋ยว
จบแบบเท่ๆคาราโอเกะ
ปึ๊บ
เออจบแบบเท่ๆ
โอแอะเอเอ
คาราโอเกะ
โอ้มาอยู่เว้ย
นั่นเห็นว่า
มาอยู่เว้ย
อ๋อแสดงว่า
เป็นเวอร์ชันเบียร์พร้อมพงพร้อม
อืม
เวอร์ชันของมันนั่นพี่เพชรสารัตพร้อม
เอาเราบอกซื้อเพิ่นนำเอาจบแบบเท่ๆแล้วก็
เออ โจโยมานิน
โจโยมานิน
เออเอามา
โอแอะเอเอโอเอหนึ่ง
ตกแบบเดี๋ยวตกแอบเย็ดเช่วะนี่
ขึ้นว่า
ขึ้นว่าบ่ขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขางงเนาะ
โอ้อยู่น้ำเจ้าพอได้ยิ้มได้หัวอยู่ตัวสัน
อ้าว โอ้ยได้ยินได้หัวต้องเสียจนรำคาญพุ่นล่ะ
อืม
ทางอันผ้า มื้อนั้นมื้อก่อนเนี่ย เล่นอยู่อันขึ้นอุบลรัตน์
เออ
สิไปบ้านผือ พอบ้านผือ เขาเลยเบิ่งทางกันเดี๋ยวออกนี่เด้อออกน้ำพองมาแล้วก็แล่นเส้นยาวเลยมันโอ้ยอ้องมาอ้อง บ่ต้อง เพิ่นว่าเพิ่นเคยแบกมุ้งขายอยู่แถวนี้หัวมัดทางจากนี้ไปหันจากหันไปนี่
โอ้ โอ้โอ้
เจ้าคิดเบิ่งเอาจากไอ้
ขายมุงติ
ครับผม
เขื่อนอุบลรัตน์เอาไทยแลนด์อีหลีผู้ใดหูทางเอาเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอบ้านผืออุดร ใช้เวลาจักชั่วโมงจักนาทีเอา
โอ้
อันนี้ซัดเข้าไปเกือบ5 โมงแลงเลยนัดเขา8 โมงเช้า วนอยู่แถวนั้นอยู่เทิงเขานั่น
โอ้รัดเขาขาดเนี่ยบ่
ครับผม
ไปบ้านผือมันก็ไปนี่แหละไปเขาไปหนองบัวลำภู
แม่น
แยกกุฎกี้ไปนี่แล้วเนาะ
ครับ
แสดงว่าไอ้เรานอน สงสัยไปไทยละครมั้ง เออ นี่ฝากแฟนๆสาวน้อยเพียนแพงนะครับเหลือเฟือ Channel
เดี๋ยวเพื่อนเนี่ย
ครับผมฝากในเด้อพี่น้องครับ
อันนี้เบื้องหลังนี่พี่น้องแต่ว่าเบื้องหน้าให้พี่น้องไปเมืองอยู่
ครับ
YouTube ช่อง เหลือเฟือ Channel
เหลือเฟือ Channel ครับผม
ฝากแฟนๆ
ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อครับ ก่อนเบิ่งกดติดตามไว้แล้วครับผม ใส่ชีวิตอยู่ในกรุงเทพอยู่ตอนนี้เป็นหลักก็อยากมาอยู่บ้านนอกออกหน้าเฮาอยู่ครับแต่ว่าทางทงทาทางบ้านก็บ่ค่อยหลายคือเขาเจ้า พากันไป แย่งอากาศหายใจเขาอยู่ในกรุงเทพพุ่นล่ะครับจะเป็นลูกหลานคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ ฝากพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้เด้อครับเด้อขอบคุณครับ
ครับเอาฝาก YouTube ช่องสาวน้อยแพงให้นั่นแม่
อ้าว
ครับ
นะก่อน
อูอูอ่องอาเอแรงแห้งนะครับ
อืม
โอไอโออีอ่างโอไอ
อืม
ครับโอไอยังไงมังเงี้ยครับมังบอกอีอ่างให้หรือว่าให้อังวังให้ว่าเอ้ยองเอะ
อ่า
อูอูอับ
เมื่อแรกมาเขาเวลาน้ำมูเลยมันก็ดิมวนเถอะ
โอ้ว่าอี
เอาจบแบบเท่ๆยาวออกรันเวย์คนมาสองเห่าเจ้าบ้านเนี่ย
โอแอ
ยินดีน้ำนองกับเขา
โอแอเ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 ออีเอาผมก็บอกอยู่อย่างนี้มือครับผมก็มาห่อครับ
มันจะมาหอด
เอาฝากติดตามกันแล้วกัน
เว้า บ่ชัดเด้ลางเที่ยเว้าคือจังเราเว้าคือจังคนอื่นฟังเรารู้เรื่องเลยอ่ะ เว้ารู้ๆๆๆไป
ผมปล่อยได้นะคลิปนี้นะ
ได้นะอะไรก็
ไออีทบอดี้มาฟ้องร้องช่องผมนะ
เฮ้ยบ่ฟ้องดอก
นี่
กด
บอ
คุยเลยคุยเลย
เราสินอนไหม เบอร์เอา
คุยเลย
เดี๋ยวเพื่อผมปล่อยออกอีกอาทิตย์ โอ้ก็จะมาแตกล้างแตกหักกันอีกมันสิว่าอีกละ
โอ้ยมาแตกหักเอียง
กับหนุ่มโจเจ้าของเพลงจูบเบียดเท่ๆอีกละอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอีกละ เอานี่ไออีทเนี่ยเอานี่เอาผมโทษกันเนี่ย
โทรเลยโทรเลย
เอานี่ไออีทตรงล่างเอา เมืองเราสิรับเอาทางโทรทางเฟซสงสัยไอเรายุ่งครับ ลองเฟซบ่ติดแล้วก็เบอร์โทรมึง
ไออีกมั้ง ช่วงนี้ไออีกด้วย
หืม
อิหยังก่อน
ช่วงนี้ไออีกด้วย
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ตาย
เปล่ากินเร็วๆเขาเจ้าเลี้ยงอยู่นั่นน่ะ
แอบมันแอบ
ฮะ
แอว
มันแซ่บ
แอบ แอบกับอิน
แอบมืออินอีก
แอบกับอินได้อายอด
นั่นเพราะว่าปกติคือโทรเฟซเล่ากันรับตลอด
บ่รับ
ไอ้รับผิดชอบนะ
รับผิดชอบ มันบ่รับความจริงมันฮู้ว่าเฮามา มันฮู้ว่าเฮามามันฮู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมาเว้านี่มันย้าน คันเหลือเฟืออยู่นำมันบ่กล้ารับดอก
เพราะว่าคือเห็นไอ้กับเรายุคแถวแถวเดียวกันเนาะเลยเห็นออกคลิปน้ำกันเรื่อยอยู่ไหม
ก็อยู่นำกันก็ถึงเว้าผมเป็นคนเว้าตรงๆผมต้องเว้าตร้ง
โอ เออเออเออ
จ้างมันไปแก้ข่าวมันบ่แก้ข่าวเอาก็สร้างของมัน
โอ้ เอาสันนะไอ้รับผิดชอบตามนั้นแหละเด้อเดี๋ยวกันนะเพื่อผมนี่ปล่อยเลยเอาฝากแฟนๆครับพี่น้องครับตอนนี้2
ครับ
ล้านวิวแล้วครับจูบแบบเท่ๆมือแรงห้องก็จะฉลอง2 ล้านวิวในวันวาเลนไทน์ครับไอ้เรามีความสุขหลายๆวันวาเลนไทน์นะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับคลิปเบื้องหน้า นะครับไอ้เหลือเฟือบุกอาณาจักรสาวน้อยเพลินแพงครับ
ครับผม
สวีดัสสวัสดีครับ
ครับ